เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ออกมาออกมาเชียร์แล้วมามา
ขอเชิญดวงวิญญาณนะที่อยู่ที่แห่งนี้ ถ้ามีขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอได้เห็น
เหี้ย ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่ร้างนะครับ สถานที่เนี่ย มันเป็นความเชื่อนะนิวว่าถ้าว่าสิ่งปลูกสร้างที่มันล่างเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งลึกลับ
ใช่
อาศัยอยู่ก็เป็นได้เนาะ
อืม
ต้องมีสัมภเวสีมีอะไรหลายอย่าง
ที่มาอาศัยอยู่นะเพราะว่าสถานที่ร้างเนี่ยมันเหมาะกับสัมภเวสีที่
ใช่
ไม่มีที่อยู่เหมือนคล้ายๆว่าที่ร้างไม่มีศาลเนี่ย
ใช่
หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีสิ่งสถิตอ่า
เออจะเข้ามาอยู่ในนี้ได้
พอไม่มีคนอยู่แล้วพวกสิ่งไม่ดีต่างๆจะเข้ามาอยู่แทน
อืม
คือพูดง่ายๆเนาะว่าที่มาเนี่ยเพราะว่า ขับรถผ่านมาเห็น เห็นว่ามันล่างมันดูน่ากลัวเลยอยากมาลองพิสูจน์ดูว่ามีไหม อย่างงี้ดีกว่า
เรามาสำรวจกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะมีลองเราจะมีลองเรียกวิญญาณเรียกทำพิธีเพื่อ
ไป อ่า
อ่า
ดูว่ามีอะไรแปลกๆที่นี่ไหม
อ่าโอเค
ใช่ไหมเออ
ถือว่าเป็นการสำรวจเนาะ
นี่ใครมา รถมามาไป รถมอเตอร์ไซค์มาเนาะ
โอเคเริ่มส่องก่อน
อ่าเดี๋ยวนี้เราต้องเราต้องหลบๆหน่อยเพราะว่า
ตอนเนี้ยเราก็ต้องเวลาถ่ายเนี่ยเราต้องลบๆหน่อยเพราะว่ากลัวคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะคิดว่าเรานะมามั่วสุมยาแต่ไม่ใช่ไงพวกเราเป็นยูทูบเบอร์โนหนึ่งของประเทศไทย
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับผีนะครับมาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า
อ่าอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เสพเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
อืม
แต่ว่าลูกร่างมันว่าแต่เก่ามันตั้งกี่ปีไว้มึงวะ
โอ้เป็นสิบปีเลยว่ะ
เกินที่ว่าน้องฟ้ายังผุพังได้ขนาดนี้
อืม
อืมมีกระจกแตก
โอ้กระจกแตกนี่กระจกแตก
โอเค
โอ้เนี่ยหนักว่าเรื่องเลยนะ
พูดถึงบรรยากาศดีนะไม่น่าเจ๊ง
โอ้นี่แบบ
นี่อะไรวะเนี่ย
มีห้องใต้ดินนั้นเนาะ
ของใต้ดินเหรอจริงเนี่ยเฮ้ยของใต้ดินนี่วะ
ตอนนี้คือพวกเราเนี่ยจะมาสำรวจก่อนเนาะก่อนจะ เขาเรียกอะไรทำพิธีอัญเชิญสัมภเวสี
เราจะท้าครับเราจะท้าผีเออ
ขอดูก่อนว่าไอ้สิ่งไอ้ตอนที่เราเดินมาเนี่ยมันขนลุกไหม
อืมมันมีอะไรไหมมีอะไรเกิดไหม
ถ้าถ้ากูรู้สึกขนลุกเนี่ยแสดงว่า มันต้องมีพลังงานบางอย่าง เท่าที่เคยสัมผัสได้เนาะ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำเนี่ย
อืมนี่ไงทางบันไดเห็นไหมเราทางบันไดลงเนี่ยเดินมาอย่างนี้
อ๋อนี่ทำบันไดนี่อ๋อ แล้วมันปิดแล้ว
โอเค
เออ
ขึ้นไปสำรวจทางดีกว่า
ไปแต่เรามันมีชั้นสองด้วยเนี่ย อืม
เสียง
ตกใจหมด อุ้ย
เหี้ยตกใจหมด
ไอ้นี่ก็ ตกใจมาก
อืม ทางสวยดีนะเนี่ย
อืม
นี่ห้องอะไรห้องน้ำอ๋อ
ให้ใช่ของน้ำไหมทำใช่แล้วเนาะ
ใช่ได้ครับ
ห้องแต่งตัว
ใช้ได้อยู่เด้ ห้องน้ำเยอะจังวะ เหมือนเป็นสถานบันเทิงพับอะไรหรือเปล่าวะทำไมห้องน้ำมันเยอะจังวะ มีซิเป็นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรกระจก
กระจกก็ตกใจหาหลอนเลยกระจกมันเหมือนเป็นกระจกอันเนี้ยแวบแวบกูเห็นแวบแวบเลย
อ๋อแสงสะท้อนแวบๆเนี่ยเนี่ย
สะท้อนเออหลอนเลย นึกว่านึกว่าเห็นอะไร
ทุกทางอยู่แค่ตรงเนี้ยเนาะ
ตัวนี้ห้องโถงเหรออ๋ออีกแล้วรถมาอีกแล้ว
ไปขึ้นชั้นสองเลยดีกว่า
เดี๋ยวเขาเขาดูรอบๆไปอันนี้มันทางคุณดูดิ โอ้กว้างกันเนาะ
มีสาย
ใช่เนี่ยเอาอีกละ เฮ้ยเฮ้ย นกฮูก
เฮ้ย
ใช่นกฮูกไหม
ได้ไหมวะทุกคน
นกฮูก
เสียงนกฮูกร้องดีวะ
เออรถมาอีกแล้วเลย ไปแล้วเราขึ้นไปดูชั้นสอง ก่อนที่เราจะเริ่ม
เหมือนจะ มึงสัมผัส ความเสียวความอะไรไม่อยู่
เท่าไหร่วะ
กูรู้สึกเหมือนมีวิญญาณแบบเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเพราะว่า ขนลุกไงเวลาเดินอ่ะกูขนลุกตลอด ถ้าขนลุกตลอดแสดงว่ามีวิญญาณนะนี่ กูเชื่อนะว่ามีวิญญาณเดี๋ยว จะขึ้นไปชั้นสองนะทุกคนตามมาเลยมา
ตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่วะ
โอ้
ระวังไม่ครับ
ระวังไม้ด้วยเดินไประวัง
รู้ออกนะ
ระวังไม้ทุบเด้อ ดูไม้เสียวๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แม่ง เฮ้ย
กว้างเนาะ
นี่ฮะ ของน้ำน้ำรั่วมีใครมาใช่เปล่าวะมันมีน้ำปะอ๋อรถฝนตกฝนตก โอ้
บรรยากาศ ดีอยู่นะ
เปี่ยวกันนะใช้ได้นะหรือเองจะมาแคมปิ้งตรงนี้นะจักคืน
ไม่ ส่วนใหญ่เขาความเชื่อว่าไอ้ล้างๆอย่างเงี้ยแล้วแบบอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่บอกตอนแต่แรกว่า มันเป็นแหล่งสิงสู่ของวิญญาณถูกไหม
ใช่
ใช่
อืม แต่จริงข้างๆข้างๆเรามันเป็นถนนใหญ่นะ ด้วย ข้างๆเป็นถนนใหญ่
โอ้ลอยกระทงเต็ม เฮ้ย
เฮ้ย
แก้วนะ
ระวังแก้วเลย
มา อ๋อ
โอ้ระวังแก้วด้วยตัวระวังแก้วด้วย
โอ้ย ตกใจเงาตัวเอง
ไหน
ไม่มีอะไรนะ
ทำไมมันโล่งจวดเลยวะ
โล่ง
เขาลืมไปหมดแล้วเขากลัวขโมย
เออ พวกขโมยนะ
กลัวขโมยกลัวอะไรมั้งไม่มีอะไรเป็นห้องโล่งๆธรรมดา
โล่งเลย
เอ้า ฝ้าทำสวยนะนี่ฝ้าบน
อ่าโอ้ โล่งจริงว่ะ
เราเริ่มทำพิธีเขาเรียกอะไรท้าทายวิญญาณเลยดีกว่า ปะไหนไหน
อืม
GankGuaPee โนหนึ่งมาถึงนี่แล้วต้องทำ
เดี๋ยวเราจะทำข้างล่างเนาะเราจะเอ้ยข้างบน
ทำข้างบนนี่เว้ย
ข้างบน
กูรู้สึกว่าห้องเมื่อกี้ที่กูเข้าไปน่ะกูว่าห้องนี้มีว่ะ กูรู้สึกว่าขนลุกแบบแปลกๆเหมือน
ใช่
วิญญาณเดินผ่านวิวๆมึงรู้สึกไหม
รู้สึกของเนี่ยว่ารู้สึกแบบ
ห้องเนี่ยแรงสุดอะ
ใช่ใช่
เท่าที่เขาเรียกอะไรสัมผัสที่หก
อ่าเราสำรวจที่ว่าเราคิดว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่
ซื้อว่าขนลุกสุดละของเนี่ย
สื่อวิญญาณได้ดีสุดละ
เพราะว่า
เดินมาทีไรก็ขนลุกตลอดอ่ะ
เขาเรียกอะไรเหมือนสัมผัสที่หกเรามันรู้สึกได้ว่าห้องเนี่ยแรงกว่า
อืม
นะ
ผมผม
โอเค
ว่ากินก็เหม็นด้วยไอ้เหี้ย
ขนาดรอยน้ำไหลยังเหมือนรอยใครเอามือไปแปะไว้
ไหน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 
เห็นไหมน่ะ
อ๋อ
สีดำ
แม่งเหมือนเลยอ่ะ
สีดำๆนี่เหรอ
ๆเหี้ยแล้วใครมันจะปีนขึ้นไปได้
เหี้ยขนลุกสู้เลยเนี่ย
ใครจะปีนได้ยังไงมันเอาดูใครดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนมันปีนไม่ได้นะ จะ
เออ
ปีนไม่ได้หรอกเอซีไลน์เหยียบกระหักเท่านั้นเด็ก
ปีนยังไงนะมันปีนไม่ได้เดี๋ยวให้ดูก่อน เหยียบก็หักนะปีนไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
เออเหมือนใครเอามือแปะไว้สองมือนี่เราเอง
เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวให้ดูว่ามันปีนไม่ได้เดี๋ยวห้องนี้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่ามีห้องไปได้ ห้องอะไรวะ
หน้า
อ๋อห้องน้ำ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ พิธีกันตรงนี้เนาะ
เอาเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะไปเริ่มกันอ่ะ
ของมาเลยเริ่มเลย
อ่ะเปิดของมา โอ้ย นี่ตกใจหมดอย่างเงี้ย
เอาถูกปักอะไร
น้ำ
เอาเทียนเอาเทียนปักเทียนไปเลย เอาเนี่ยไปนี่ไม่ใช่
น้ำเลยไหม
ตุนตุนไปเช็
อืม
น้ำตั้งกันเลย
นางตั้งไปเลยนางตั้งไปเลยแล้วก็ธูป
เปิดเนาะ
<coughs> หรือจะเทกันอ่ะ
เปิดเลยดีกว่า
อ่าเท
เอาถูกปักอะ
อันนี้อันนี้
ต้องไหวไหม
ก็พนมมือไหว้ก่อนไหว้ด้วย
อืมพอเสร็จแล้วเสร็จ
อืม แต่เราจะเป็นการปักธูปกับหัวไม่ใช่เหรอที่ยาวนะ
เชิญก่อนให้ตุนพูด
เอาเชิญก่อนอ่าคุณเชิญก่อนไอ้ส่วนนั้นเชิญก่อนเชิญเชิญก่อนพูดก่อน
ถูกติ้นเลย
อืมถูกตีมัน
ดับ บรรยากาศตอนนี้บอกเลยแม่งโคตรวังเวงอะ
อันนี้ก่อน อืม อ่ะอัญเชิญเข้ามาก่อน
พูดออกเลย
อ่าพูดเลยขอเชิญ
อืมพูดเลย
ขอเชิญดวงวิญญาณนะที่อยู่ที่แห่งนี้ ถ้ามีขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอได้เห็น
อืม
ถูก
อืม
ปักกับหัวนะครับ
แต่ตุนเพิ่มอีกทีนึงมันจริงมีมีวิธีหนึ่งอย่างคือการเหยียบธรณีสามครั้งตุนเหยียบขึ้นเหยียบธรณีสามครั้ง
เหยียบดิน
เหยียบดินอืมเป็นการเหยียบธรณีการกระทืบ
คือ เหี้ย แรงอ่ะสุดยอด
อ่าหลังจากนี้
บอกเลยตุนมันถึง
เราก็รอ หลังจากนี้เราก็รอดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อืม อืม เดี๋ยวแล้วก่อน ไม่ไม่มีอะไรโอ้ยทำไมลบเยอะจังวะ
เสียงจิ้งจกไหมเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหม
อืม มันได้ยินเสียงอะไรไหม มีใครรู้สึกอะไรไหม
มีจิ้งจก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 เมื่อกี้
อืมใครรู้สึกอะไรไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ออกมาออกมาเชียร์แล้วออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยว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 
เงาเลยวะ
ไม่เมื่อกี้
กูเห็นนั่ง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เอาไง
กลับดิสมชื่อแกล้งเรา
ไม่คือปกติต้องบอกไว้ก่อนนะปกติเราปกติเราเจออย่างเงี้ยบ่อยมากแต่ว่าเราจะไม่ค่อยอยากจะรู้ต่อว่ามันคืออะไรอะไรยังไงสองสองศูนย์สองนี่เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีการตามตัวเรามาไหนวะอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้กูเห็นข้างบนนั่นน่ะ ข้างบนเจอไหม
มันมันอยู่ไหนอะ
โอ้ยเหี้ยอย่างนี่
มันอยู่ไหนอะ แล้วมันอยู่ไหนอะ
นี่ตุนแม่งเด่นแรงละตุน
โอ้ยเดี๋ยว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 กูจะไม่ค่อยกล้าเข้าว่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เอาไงอะมันก็ต้องเก็บของ
เขาไปดูด้วยมั้ยเขาไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนขบวนนี้ตรวจสอบบนนี้
ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วของนี่กูรู้สึกแปลกๆกูรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเตรียมคนไปคนไปยืนอยู่ข้างบนนั่นไม่ใช่นะ
เก็บใช่ไหมเหี้ยอยู่ไม่ได้เราจริงมึง
อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเราเราจะไม่เราจะไม่อยู่ต่อแล้วถ้าเจอแล้วเราจะไม่อยู่ต่อก็จริง
ตุนเก็บเลย
ๆแต่บอกไว้ก่อนว่าแอนอะแอนมึงเล่าให้ฟังในตอนนั้นมึงตอนที่ก่อนที่เราจะถ่ายเรารู้สึกยังไง
รู้สึกวิววิวของเนี่ยรู้สึกมันแรงที่สุดเลย เพราะว่าเหมือนวิญญาณเดินผ่านไปเดินผ่านมาน่ะมัน จะพูดยังไงอ่ะมันขนลุกตลอดเวลาไงตอนที่อยู่ห้องนี้นะขนลุกตลอดเลย
อืม อืม
ห้องอื่นในมีอะไรนะแต่ห้องนี้นะเอาว่า เหี้ยข้างบนน่ะไม่กล้ามองเลยไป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 
อืม เร็ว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 
ไปเช็คไปด้วย
ไปใช่ไปใช่ วาย กระเป๋าโห ไปเถอะกูว่าเราไม่อยู่แล้ว
ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วไปไปถอยถอยถอยก่อนเดินถอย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 
ค่อยเดินนะเว้ย
เดินนะ
ค่อยเดินค่อยเดิน
ไหนจะฮะ เบาเด้อเบาเด้อ
นี่ โอ้ย
เอาละ เฮียแม่งเจอนี่อยู่ได้นี่
ไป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  เฮียไปแล้ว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 